สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับผมสำหรับท่านที่ใช้ ไอ้โหดของ Very Good นะครับผมและหางขาดเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับผมมันสามารถใช้งานได้อีกนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคก็คือนี่ ใบหลิว นะครับผมเป็นของที่ มีทุกบ้านนะครับผมของท่านนักตกปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูปกติเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขาดในลักษณะเนี้ยก็สามารถเกี่ยว แล้วก็ใช้เจิร์กได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยศรัทธากันนะครับผมวันนี้จะมาเพิ่ม พลังศรัทธาให้นะครับผมก็คือการใส่ใบหลิว ไปในตัวเบ็ดนะครับผมนี่เทคนิคง่ายๆ ก็คือเราก็เกี่ยวปลายางปกติเลย ปึ๊บ เกี่ยวเหมือนปกติเลยครับปุ๊บเสร็จปุ๊บ ในลักษณะนี้เสร็จนะ เราก็เอาใบหลิวเนี่ยที่มันเรามีทุกบ้านเนี่ย ใส่เข้าไปเลย แล้วผมตอนใส่ก็ดู เงี่ยงให้ดีหลบเงี่ยงแล้วใส่ไปปุ๊บอยู่ในลักษณะนี้แล้วผมก็เกี่ยวเหมือนปกติเลย นะครับผมปั๊บ แล้วก็หลบคมเบ็ด ปิ้งเป็นไงฮะ นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม เหมือนกบยางทั่วไปเลย แล้วผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะตีไม่ออก ตีไกลหายห่วงแน่นอนแล้วผมผมใช้แล้วได้ หลายตัวมากนะผมแต่เพิ่งจะมีโอกาสที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเพราะว่า ต้องไปลองทดลองก่อนว่ามันกินดีจริงไหมนะผมรับประกันความพอใจแน่นอน very good.